ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับกับช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพามารีวิวกุ้งแม่น้ำนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆกุ้งแม่น้ำนะครับเพื่อนๆตัวใหญ่ๆ เผาสดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ ด้านหลังผมนะที่เห็นกระบะเป็นกระบะฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเพื่อนๆเป็นกระบะใหญ่และกระบะเล็กนั่นเป็นกุ้งนะครับเพื่อนๆกุ้งแม่น้ำจืดนะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆเลยครับไปชมกันเลยครับเพื่อนๆไปครับเพื่อนๆไปดูกันว่าตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้โหเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ไซส์ใหญ่นะครับมีหลายไซส์ให้เลือกนะครับเพื่อน ตักกันสดๆเลยครับ ตักกันสดๆแล้วก็สามารถเผาย่างได้เลยนะครับเพื่อนซื้อที่นี่ก็สั่งเผาได้เลย หรือเพื่อนๆจะเอาไปย่างกันที่บ้านก็ได้นะครับเพื่อน กระบะนี้ใหญ่มากนะเพื่อน ประมาณ100 กิโลได้นะครับเพื่อนกระบะละประมาณ100 กิโลได้เลยนะครับมีทั้ง3ไซส์ได้นะครับเพื่อน3ไซส์ได้ไซส์ใหญ่สุดไซส์กลางไซส์เล็กนะครับเพื่อนนี่ เพื่อนๆสังสรรค์กันนะครับ ก็สามารถเอากุ้งเนี่ยไปย่างกินเลี้ยงก็ได้เลยครับเพื่อนๆนะ ตัวใหญ่ๆครับเพื่อนมีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะ มีหลายไซส์ให้เลือกเลย สดๆจากฟาร์มเลยนะครับเพื่อน กุ้งเป็นๆสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาในเบอร์ได้ครับเพื่อน ส่งบริเวณใกล้เคียงนะครับ ย่างแล้วก็ส่งบริเวณใกล้เคียง นะครับ โทรสอบถามกันได้ครับเพื่อนกุ้งเผาแหลมฉบังนะครับสี่มุมเมืองนี่เองนะครับเพื่อนเนาะจังหวัดชลบุรี ครับเพื่อนๆกุ้งแม่น้ำสดๆตัวเป็นๆเลยนะครับเพื่อนๆเนาะพร้อมเผาให้ฟรีน้ำจิ้มรสเด็ดก็ฟรีนะครับเพื่อนยืนรอกันได้เลยหน้าเตาเลยนะครับเพื่อนหรือเพื่อนๆจะเอาไปย่างเองที่บ้านเลี้ยงฉลองวันเกิดอะไรงานเลี้ยงต่างๆก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเบอร์ในคลิปเลยนะครับเพื่อนกุ้งตัวใหญ่เต้นๆนะครับมีหลายไซส์ให้เลือกสรรเลยนะครับเพื่อนๆเนาะก็อยู่ที่แหลมฉบังครับหลังสี่มุมเมือง จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะปักหมุดไว้ที่แหลมฉบังนะครับเพื่อนๆนะครับก็โทรถามไถ่กันเข้ามาได้นะครับกุ้งใหม่ๆสดๆทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะกุ้งเผาโอ๊ตมิวสิกซาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับอาชีพเสริมนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าต้องการกุ้งสดๆแบบนี้ก็โทรกันเข้ามาตามเบอร์ในคลิปเลยนะครับพร้อมส่งนะครับเพื่อนๆส่งให้ด้วยนะถ้าเกิดสั่งกันโล2โล3โลแล้วแต่ครับพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยทางร้านจะจัดการส่งให้ถึงที่เลยครับเพื่อนๆก็ลองดูนะว่าโทรถามไถ่กันดูนะครับว่าจะต้องการแบบไหนนะครับเนาะผมก็นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆแล้วครับเผื่อเพื่อนๆจัดงานเลี้ยงที่ต้องการกุ้งไปรับประทานกันที่บ้านนะครับคลิปนี้ก็ นำเสนอแบบคร่าวๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับรีวิวกุ้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นตอนๆไปครับเพื่อนๆก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆกุ้งตัวใหญ่เต้นๆนะครับพร้อมขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนะตัวขามยังกระดิกอยู่เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมนั่นนะครับพร้อมที่จะขึ้นเตาย่างแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะกุ้งเป็นๆครับเนื้อแน่นๆครับเพื่อนๆเนื้อแน่นๆเลยครับสดทุกตัวนะเพื่อนๆสดทุกตัวนะที่กำลังเรียงอยู่นะครับสดทุกตัวเป็นๆทุกตัวครับไม่ต้องสดทุกตัวนะครับเพื่อนที่กำลังเรียงในตับปิ้งอยู่นะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวครับได้สดทุกตัวครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆเราอยู่ที่ เตากุ้งนะครับเพื่อนๆเตากุ้งนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่อยู่ที่เตากุ้งนะครับอยู่กับโอ๊ตมิวสิกซาวนะครับเพื่อนๆช่วยบอกเบอร์หน่อยครับเพื่อนเผื่อเพื่อนสั่งกุ้งกันนะครับเพื่อนๆนะ เบอร์อะไรนะครับ
0957376329 ครับ
นี่นะครับเบอร์ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะสั่งกันไปฉลองงานวันเกิดและงานเลี้ยงต่างๆนะครับเพื่อนกุ้งมีจำหน่ายสดๆทุกวันเลยจริงๆครับเพื่อนๆตัวใหญ่ๆมีหลายไซส์ให้เลือกสรรนะครับเพื่อนๆนะ ครับกิ้งก้างกันเข้ามานะครับเพื่อนๆเบอร์ผมทิ้งไว้ในคลิปแล้วนะเพื่อนๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับกุ้งครับกุ้งสดๆนะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆต้องการก็เบอร์ในคลิปเลยนะครับหรือเบอร์ใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อโอ๊ตมิวสิกซาวนะครับแล้วก็ ย่างกันสดๆจากบ่อจากฟาร์มเลยนะครับเพื่อนๆถ้าต้องการหลายๆโลก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆไปกินงานเลี้ยงงานฉลองก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆส่งเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อนๆนะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับว่าผมจะพาไปชมอะไรอีกนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย